แต่ก่อนพี่เมย์ไม่ทราบนะคะว่าทำไม ฟีดเราอ่ะเวลาโพสต์ไปแล้วอ่ะมันไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นคนไม่ไลค์
ใช่ ใช่ไม่ไลค์จะไปไลค์กับพวกที่แบบว่าลงภาพก่อน
อืม
เพราะภาพมันมีแบบสมมุติว่าเรามีแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมร้อยคนแล้วเขาลงภาพเดียวกันอ่ะร้อยคนอ่ะ Facebook จะนำส่งภาพแรกที่ลงเท่านั้นถ้าเราช้า
ภาพแรก โพสต์แรกเออ อืมให้ทุกคนนึกภาพนะครับ
เราถึงต้องมีเทคนิคการแต่งภาพ
เหมือนพี่เมย์ไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับแล้วก็แบรนด์ก็แบรนด์ก็ใจดีทำภาพให้อ่าแบรนด์ก็ใจดีทำภาพสินค้าให้เพื่อให้แม่ค้าออนไลน์เอาไปโพสต์ถูกไหมครับก็ส่ง
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ส่งในกลุ่ม Open Chat ส่งในกลุ่ม Line สมมุตินะส่งในกลุ่ม Line เนี่ยเป็นภาพสินค้าเอาไปโพสต์ได้เลยนะคะทำมาให้แล้วใครที่ save แล้วก็กดเร็วโพสต์เป็นคนแรกอ่ะ Facebook ก็จะแบบว่าอ่ะโปรโมทหรือว่าเอ่อเปิดการมองเห็นให้กับคนคนนั้นแต่สมมติว่าพี่เมย์เป็นคนที่สามที่สี่หรือว่าเป็นคนที่ร้อยเอารูปนั้นไปโพสต์เหมือนกัน Facebook บอกเฮ้ยทำไมภาพมันซ้ำวะ Facebook จะคิดอย่างนี้แล้วสมมติเราเป็น Facebook แล้ว Facebook ว่าเฮ้ยภาพมันซ้ำปิดกั้นมองเห็นคุณเมย์ดีกว่าเพราะว่าเอาภาพของคนนั้นมาที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้ว Facebook ไม่ได้รู้ไงว่าเอามาจากกลุ่มเดียวกันถูกไหมครับอันนี้เป็นเหตุผลที่
ถูกต้องค่ะ
ทำไมคุณต้องแต่งภาพสินค้าอืม
อย่างน้อยคุณแต่งภาพให้แตกต่างใส่ข้อความหรือใส่รูปคุณลงไปอ่ะแค่คุณมีเทคนิคตรงเนี้ยแค่นั้น Facebook ก็จะจับได้ว่าเราอ่ะเป็นภาพใหม่เราทำขึ้นมาใหม่
อ่า